เราบน
สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านทับไฮค่ะ ตำบลแสงสว่าง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานีจ้าลูกค้าเลือกเป็นตัวดัมมือเพลากระบะค่ะ คันนี้จะด้านนอกจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ด้านในจะเป็นกระบะสีดำค่ะ ขนาดจะกว้างอยู่ที่เมตร70ค่ะยาวอยู่ที่2เมตร80จ้าสูงอยู่ที่เมตรหนึ่งคันนี้จะสามารถเปิดได้3ด้านนะจ้า
นี่
ราวด้านบนกระถอดออกได้ค่ะ
วางเด้อ ไหลเป็นไหล
อันนี้เป็นองศาการดำค่ะ คันนี้จะบรรทุกได้ประมาณ 3 ตันบ่เกิน 3 ตันหาจ้า ถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถโทรจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้า อันนี้จะเป็นรุ่นดัมมือนะคะ ดัมมือเพลากระบะค่ะ
ถอดได้
เดี๋ยวจะพาเบิ่งไกลๆค่ะ การเชื่อมการดามซับข้อแบบนี้ค่ะ คันนี้จะเป็นเพลาตัว Nissan Big M นะคะ
ทางเล็กเปิดทางก้น
ไป
เดี๋ยวจะให้ช่างบอยรีวิวด้านข้างให้เบิ่งนะคะราวด้านบนนี่ก็ถอดออกได้จ้าใช้งานง่ายๆค่ะ
ได้
ของอู่ช่างบอยจะมีพ่วงรถไถอยู่หลายรุ่นจ้า แพงที่สุดก็จะเป็นตัวรุ่นพ่วงไฮดรอลิกค่ะ ถ้าเกิด FC ที่มีรถไถยังบ่ทันได้มีพ่วงก็สามารถสอบถามข้อมูลกับช่างบอยก่อนได้จ้า เดี๋ยวช่างบอยแนะนำรุ่นให้ คันนี้ก็จะ เหมือนเดิมค่ะ ออปชันเต็ม มีหมวก มีบันได มีกล่องเครื่องมือค่ะ มีเสื้อแถมให้ลูกค้าค่ะ
แต่ว่า มันบ่ถือกับปอด
นะ
บ่ถือกับปอดไง
ได้ ทำไมอ่ะ
เศรษฐีเนาะ ก็ปอด130,000ปอดเขาตี130,000แต่ขอแต่ไปเอาไก่ไก่หัวเขาลงทุนมาเลย
ตัวนี้ก็ถอดได้ครับเป็นกิจมันก็ถอดได้
1 2 3